ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านล่ะกำลังอยู่กับคุณพ่อสนองเนาะพี่น้องเนาะ
เอาที่ซอยผมเอาไปสองรอบไปยังว่าได้
น้ำผู้ใด
ทั้งเจ็ดต้น
คุณพ่อสนองพี่น้องผม กำลังซอยซีนโอ้ยหยาบซ่วงซ้ำ นี่เขาเอิ้นหยาบซ่วงเด้อพี่น้องเด้อ ซีนเฮามันบ่เหมาะสีลาบสีใดดอกพี่น้องผมเป็นซีนขัวซีนอ้อมเนาะพี่น้องเนาะเป็นซีนขัวซีนอ้อมบ่เหมาะที่สี จุที่สีลาบอีหยังก็ตั้งใจอยากเฮ็ดอ้อมนั่นล่ะเพราะว่าผักเฮาหลายพี่น้องผม สังเกตว่าผักเฮาหลายเนาะพี่น้องเนาะ บัดสิว่าบ้าวมีเว้าโพดนี่ ก่อนอื่นเลยใบแมงลักคือว่าผักอีตูของเฮานี่เอง บักเขียคืน ต้นหอมผักซี่ลาวคันแบบนี้แล้วเฮาก็ต้องเป็นอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ้อมแซ่บๆสั่นตัวล่ะพี่น้องผม จะเอาอีหยังนำเราเพิ่มเอาเพิ่มอีกบ่เอาหยัง ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมีคุณพ่อสนองเฮาก็ไปว่านปุ๋ยแล้วพี่น้องผมฝ่าห้องฝ่า เพิ่มเพิ่มมาเนาะพี่น้องเนาะอย่าพาอย่าใดเด้อตกมาโลดคันสิตกบาดนี้ว่านปุ๋ยแล้วพี่น้อง ว่านปุ๋ยแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะไผบ่ทันว่านก็ว่านซะเด้อมีน้ำเพราะอีเจียพี่น้องผมคึมมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนเฮาคึมมาอยู่ อืม มาเรียบร้อยก็หวังว่าสิตกคือมื้อวานเนาะครับผม ก็ได้แต่หวังว่าสิตกคือมื้อวานบาดเฮาว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วมาเฮ็ดยังอยากยังกินแซ่บๆพี่น้องผมได้ซีนขัวมาเฮาก็ต้องขัวกินกันพี่น้องไป คุเทียคือเป็นซีนริ้วดีอยู่เอาพ่อใหญ่สนองเฮา คุเทียคือเป็นซีนริ้วดีอยู่
กินเสียจน
บ่ ซีนเสียดติกินคือเก่าแม่นว่ายำ
หยาบ่ติ
ใส่ก่อน หยาบกับต้อนหยาบก็หยาบแล้วบ่หยาบก็บ่หยาบแล้ว ใส่มันลงไปให้เบิดเลย อืม หยาบซ่วง บ่งามปานใดพี่น้องผมมื้อนี้บ่งามปานใด
มันนี่บ่
เบิดโลดแล้วเฮ้ยเจ้าสิไว้ไอ้นี่อยู่บ่ ไว้ปิ้งอยู่บ่
ยำเลยที
ยังบ่ค่อยว่าอันแท้ อืมมันก็ใส่เลย ตำเครื่องไว้ไปครับผม โอ้เครื่องเรียบร้อยพี่น้องผมเอาตำอีกยั่วยั่วพอได้แสดงภาพกล้ามดากก่อนนะ เครื่องเฮาตำเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเครื่องเฮาตำเรียบร้อยแล้ว ไฟเฮาจังใดพ่อใหญ่สนอง ไฟเฮาก็เรียบร้อยพี่น้องผมใส่กระทะเฮ็ดซอยกันมันจังแล้วง่ายเพิ่นว่า หึ ใส่เยนี่อยู่บ่กระทะบ่เขาบ่ใส่เยนี่ดิ โอ้ยเว้าไปทั่วหลายบ้ามีก็เรื่องไปทั่วโอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องอันนี้ขี้มันเด้นี่บ่ใส่บ่ ใส่อยู่เด้ขี้มันก็ได้
ใส่ขวามันนะ
ครับครับ
โอ้ จากช่วงเท่านั้น
หยาบซ่วง คือว่าตาบสวงคือว่าหยาบซ่วงนั่นเองพี่น้องผม
บ่ใส่ได้บ่น้องพร
น้องพรบ่ใส่ตัวเอาไอ้นาทอนเราก็กินแม่นบ่
กินหยังก็เลยแต่เพิ่นบ่มา
ว้ายก็สิไม่กินคือเก่านั่นล่ะอ้อมไว้นี่กินได้เบิดมื้อ
ก็
อ้อมไว้นี่กินได้เบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ว่า
ครัวขึ้นมานี่มันปาดทั่วแท้ดิแน่นอน ครัวขึ้นมานี่ปาดทั่วแท้ดิ
เพิ่นกินหมดปานนี้
ห่วยบดได้บดบดบ่ได้ก็เตะเข้าโกโลดแล้ว โอ้ว่าห้องพี่น้องผมทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องผม ได้บักหลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้บักหลายผักเผือกบามี ไอ้นี่ย่างดีแล้วโอ้ ใส่เบิดนี่มาเย็นนี่ โอ้ยกัดกลับก็ได้หรือพี่น้อง
เกลือเกลือน้ำ ไว้ หมดเลยดิล่ะ
อืมอืมแล้วแต่ บ่ต้องไอ้คุณพ่อสนองบ่ต้องสุกหลายเด้อเอาแบบบ่สุกหลายเด้อ คันสุกหลายนี่คือว่า มันหยาบ คันสุกหลายคือมันหยาบเฮาไปคั่ว คั่วพอสุกแล้ว ใส่เคียงโอ้ยพี่น้องผมบักเคียคืนอ้อมซีนใส่บักเคียคืนใส่ผักชีลาวพี่น้องมื้อนี้ต้องเฮ็ดให้มันแปลกๆเนี่ยซะแล้วคุณพ่อสนองว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่หมดซุแนว
ใส่เบิดคู่แนว อืม บ่มีบ่ได้บ่ทันการพี่น้องผม ห่วย ฟ้าห้องเฮิมเฮิมพี่น้องเอ้ย ฟ้าห้องเฮิมเฮิมเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ลิ้นจักหน่อย เด็ดเอาผักก่อนพี่น้องผม ผักกระโดนน้ำหลายท่านอาจสิ หลาย อี พี แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาบ่ได้ผักกระโดนน้ำเที่ยวนี้ได้แล้ว ใส่ละ โอ้ย เอาไปพี่น้องผมพอกินแล้ว พออยากพอกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาตกลงมาบ้ามีบ่ว่าดอกตกสับปุ๋ยนี้ก็ได้ว่าถ้าตกให้มันมีน้ำมีท่า เดี๋ยวบ่าวมีสิไปล้างเองนี่ คุณพ่อ จัดการเลย
เดี๋ยว ปวด
เพิ่นเตรียมตัวสิขัวพี่น้องผม บ่แซ่บป่วยเนาะพี่น้องเนาะบ่แซ่บแม่นป่วย ผักสวนหนึ่งพี่น้องผมหอมพี่น้อง ผักสวนหนึ่ง บวกด้วยเคียง ย่างร้อนแรงละมื้อนี้ อ่ะ โอ้ยค่อยเว้าผู้เดียวมาตั้งโดนเลยพ่อใหญ่สนองค่อยเริ่มเปิดคลิปพี่น้องผม
เอาไหม
<laughs> บ้ามีพักคลิปตั้งโดนพี่น้อง
เอาต่อ เว้าไปเหมือนเว้าไหม
โอ้ไม่ยังไงอ่ะมันจำคำบอกอยู่ของบ่ได้
เอาก็เว้าไหม
โทษอ่ะอ๋อไม่ได้หลายพี่น้องผม ว่าอยู่เป็นอีหยัง
นี่ ขัวนี่เห็นไหม อ้อมตีนมันลื่นโลก
ครับขอไปหลายๆเริ่ม เปิดคลิปพี่น้องพักคลิปเราเริ่มเปิดคลิปตัวตัวล่ะอ้อมสินบรรลือโลกโดยคุณพ่อสนองเนาะพี่น้องเนาะเกินว่าฮอดขั้นตอนลงกระทะ บ้าวมีก็ยัง
ตอนซอย
ขอตรวจหลายๆขอตรวจหลายๆคุณพ่อ
ตอนซอยนั่นเปิดบ่ได้
ตอนซอยบ่เห็นบ่เนาะ เอาว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังขัวไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆหมอบักใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันแตกซะ
ครับ
คุยไปบัด
จักสิคุยอีหยังคันคุยหลาย เอฟ ซี บ้ามีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อคันคุยหลายก็ได้ เว้ายังบ่ออกเลยวะ
ใส่บ่บัดใส่ผักเนาะ
เว้ายังบ่ออกเลย
ใส่ผักเลยเนาะ
ใส่เอาใส่เลยบ่ใส่ก็ใส่ทั้งตัว
นี่แหละ ใส่ตัวมันสิบ่เปีย โอ้
โอ
ใส่หมดแนวบ่เลย้
พี่น้องผมพักมาเป็นสวน อ่าใบ อีตู
ไอ้ตัว
คือว่าแมงลักของเฮานี่เองบักเขียคืนพี่น้องผมบักเขียคืน
ยังตีแล้ววู้
แล้วก็ผักซี่ลาว
ขัวที่บ้านกินบ่
ด้วยต้นหอม
ฮะ
นะ
ขัวที่บ้านกินมันคือขัวหลายเลย
ขว
ฮะ โอ้ยเก็บกระทะ
เอ้ยกล้วยได้บ้านกินบ่ว่าจันมันว่า เอาเดียดเราก็จังเอาพี่น้องผม เดียดเราเอาเลยดินี่
เดี๋ยวท่านเปียกี่
ปานนี้แหละ
มาน้ำได้อีกบ่
อืม แล้วแต่เราอยากใส่คือบ่อยากใส่สันผมว่ามันสดอุจุพอดีเด้ฮึสิใส่อีกจักหน่อยอยู่บ่ฮึ
ที่หยัง อย่างน้อยอยู่แล้วน้ำ
เสียงหยังวะกระโพก
ดึง ดึงมันก็สีคือ คือคู่ดำมันเหียนบัก
มันทิดบูดบ่ฮะ
มันเหียนบัก บักบักเว้ยบ่ ยันไหม
อ่าพี่น้องผมเต็มกระทะอ้าหยาเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บผักผัก
เดี๋ยวมันก็พักร่วมเล่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผม
บอกตัว
คนจัวจัวอยู่เว้าต่อพี่น้อง คันพ่อเดียนเอาเลยเนาะคุณพ่อเนาะ ขัวสิ้นบรรลือโลกว่าซั่นคุณพ่อสนองนี่ให้ฉายาเจ้าของเองเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ฉายาเจ้าของเองเลยมีผงนัวบ่ล่ะ
นี่
ชูรสมีอยู่บ่ อุ้ยหม้อกระทะหนึ่งช่องอีสานบ้านข่อยเองนี่เล็กๆมีต้าไหมพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆมีต้าทำ หม้อกระทะหนึ่งพี่น้องผม
นี่จี
ครับ ผงนัวมาผงนัวมา หน่อยไล่บ่แสบดิโอ้ เอาเอาเอา
อีกวะ
ใส่อีกหน่อยโอ้ยเอาเด้อบู๊ยหัวอวกคักๆบาดนี่
การตัวนี้ว่าแสบไปแล้วก็
ครับ
โบราณ โบราณ เสียที่เปลี่ยนไป บ่
เดี๋ยวมันฟดบุกบุกมากเอาลูกคันมันห่อนมันเปี้ยง่ายทีเดียวเคียอยู่
ก็ได้ใส่น้ำปลาดิ
บ่ใส่เอาจองไม่ผมเนี่ย
ก็ได้ใส่
เอาสิเอาท่านได้ใส่เหรอ
ใส่ที่เกีย นี่
หมวยเคียใส่หลายเหรอดิบางหันใส่หน่อยๆเด้อใส่หน่อยๆเด้อ
หน่อยๆนึง
เอาล่ะ
พอก่อน
ครับ
มันนั่นจะใส่ไหม
ครับมาผมซิมเนี่ย
คนคนไหม
บ่
เอาไป
มา อดบ่ได้ดอกพี่น้องผม อดบ่ได้ คันบ่ได้ซิมเป็นผู้แรกนี่ใจสิขาดตัว
เรื่องไหน กินไป
บ่เสียบก็สิป่วยสอนตัวห้อมซิม
การยังบอกมา
ฝนกันลิ้นพี่น้องผมบรรยากาศดีดีท่ามกลางบรรยากาศแนวนี้มาลุยกันพี่น้อง
ฮ้อน งับอยู่บ่
งับอยู่
งับแน่นอนฮ้อน
งำได้บดบดยังเดียว พอดีมึงใส่หยังเพิ่ม
หืม
พอดี
น่าเหรอ
อืม
หืม
อืม อย่างนัวเลือกคุณแล้วนี่
หืม เดี๋ยวก็น้ำไปอีก
อืมเอาเลยเอาเลย
หมอน้ำได้ไหมอีก
อืมบ่บ่บ่พอดีแล้ว
หืม
พอดีแล้วปรุงเลยคุณพ่อ
ผมเลยบ่
ปรุงเลยปรุงเลย อืม ชิมเบิ่งบ่เสีย พอดีป่ะ แซ่บแล้วพี่น้องผม
นวดเลย
นัวเลือก
น้ำปลาเอาน้ำมาให้ใช่ไหม
พอดี บอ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 
บ่ข้าง
มาพี่น้องผมมากินน้ำกันแซ่บแซ่บพี่น้องผม
ตักเลย
เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวเอาน้ำ
เดี๋ยวจัดการให้พี่น้อง โอ้ ตักใส่ถ้วยเมื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันชุบละหุกแน่พี่น้องผมอาสิชุบละหุกแน่ถ้าเต็มไปด้วยคุณภาพเด้อพี่น้องเด้อ เต็มไปด้วยคุณภาพ ตักเต็มถ้วยพี่น้องผมหน่อยๆมีตาไม่ใหญ่ๆมีตาทำเนาะพี่น้องเนาะ จังบ่ได้ตักอีกตัว เต็มถ้วยอ้าหยะพี่น้องผม เต็มถ้วยอ้าหยะเด้อพี่น้องเด้อ ผักกับเฮาก็มีเอา อันนี้ไปพี่ปะเทียมีผู้มากินต่อ โอ้ มันก็สิมีต้อนหยาบแน่บ่หยาบแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ
ต้อนหยาบแน่บ่หยาบแน่กินได้ครับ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 แซ่บอยู่
ผมบ่ ผมบ่
แซ่บพี่น้องผม
ผมบ่
ขมขม
ไอ้เจียวบอก นั่นไง
อืม
เจียวปลาแดก
ครับ นะนี่เขาข้างผมบักหลาย
เดี๋ยวนั่นก็บอกได้
นี่ เมื่อเหรอ เออ หิวเขาพี่น้องมากันหิวตายมากได้สิ้นมะขัว ลุยกันเอา เจียวปลาแดกตัวนี้ จำเป๊ะๆกันนะพี่น้อง
จ้างบ้านเฮา
อืม
เดี๋ยวใส่แบบนี้จังไงกันเลย
ใส่บักกระดือวะ
ไปดูจังไงกันนะ
เพิ่นขออนุญาตใส่บักกระดือจังน้อยก่อนพี่น้องผม เพื่อเป็นการกินข้าวแซ่บ กักหนึ่งทีเดียวว่าสั่น
เตรียมเลย โอ้โหดดีนะ
หมดหลายท่ารุ่น
ยังสูงเลยนะครูเบอร์
แซ่บแซ่บ
เข้มจังเลย หน่อยพวดไปแต่แซ่บดิ
อืม
อืม
เรื่องใดหยาบโอ้ต้องยกบ่หรอกหยาบ
ไม่ครับ
หยาบพี่น้องเพิ่นว่าบ่หยาบเพิ่นสู้ได้เพิ่นบดได้เอ้าบ่ว่ากันพี่น้องผมมันก็มีหยาบแน่บ่หยาบแน่
มัน ยังงูจับ ก็เลยจะโค้งนี่
อืมสิ้นหยาบส่วงเขาเอิ้น
นะ
หยาบส่วงมัน
หม้อเช้าแล้ว
ครับ แม่นเป็นไปได้ จำประเดียกเปะๆก่อน บดใหญ่บด บดบ่ได้เศร้า
เข้าไป
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านก็เองเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้กินน้ำกันแซ่บๆอำลาพระจากกันไปโรงพยาบาลสนองเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ